คือเพื่อนๆได้สังเกตไหมครับว่าไอ้ช่วงหลังๆมานี้นะครับทางประเทศรัสเซียเนี่ยมักจะใช้โดรนในการโจมตีประเทศยูเครนบ่อยครั้งขึ้นและก็เยอะขึ้นด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้รัสเซียนะครับจะโดนโดรนนะครับของทางประเทศยูเครนนะเข้าไปโจมตีซะส่วนใหญ่ประเทศรัสเซียเนี่ยจะใช้แบบขีปนาวุธนะครับหรือแม้แต่เครื่องบินรบที่เข้าไปบอมในประเทศยูเครนแล้วก็กำลังพลทางบกนะครับแต่พักหลังมานี้ครับรู้สึกเหมือนว่าทางประเทศยูเครนจะโดนโดรนรบนะครับของทางประเทศรัสเซียบ่อยขึ้นกว่าเดิมมากๆซึ่งเรามาดูกันดีกว่าครับว่าทำไมรัสเซียถึงมีการใช้โดรนพลีชีพนะครับในการโจมตีไปยังประเทศยูเครนมากขึ้นในครั้งนี้แล้วรัสเซียนั้นก็ไปได้โดรนอะไรพวกนี้มาจากไหนนะครับเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้นะครับแอดนั้นจะขอมาพูดถึงทำไมครับรัสเซียในช่วงหลังสงครามมานี้นะครับที่ต่อสู้กับทางยูเครนเนี่ยมักจะใช้โดรนในการโจมตีมากขึ้นซึ่งเราต้องขอย้อนเท้าความกลับไปอย่างนี้นิดนึงก่อนครับว่าก่อนหน้านี้ครับโดรนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ประเทศยูเครนครับใช้ในการโจมตีรัสเซียเพราะว่าหนึ่งคือมันถูกนะครับแล้วก็สามารถโจมตีได้แบบหลายทิศทางนะครับแล้วโจมตีได้เยอะนะครับเพราะราคามันถูกแต่กลับกันครับทางประเทศรัสเซียก่อนหน้านี้มักจะใช้กำลังพลทางบกในการรุกคืบเข้าไปชิดยึดพื้นที่ แล้วก็ใช้กำลังทางอากาศครับไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธเอ่ยเครื่องบินรบเอ่ยระเบิดทางอากาศเอ่ยนะครับที่รัสเซียใช้ซึ่งของพวกนี้มันจะมีราคาที่สูงครับมันเลยทำให้รัสเซียต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเองก็โดนคว่ำบาตรโดนกดดันจากชาติพันธมิตรไม่ใช่พันธมิตรดิชาติที่เป็นทูตของเขานะครับอย่างอเมริกาแล้วก็ทวีปยุโรปทั้งทวีปเลยแบบรุมถึงเขาอยู่ตอนนี้ทำให้รัสเซียครับต้องหามุมมองใหม่เพื่อที่จะหาอาวุธที่ราคาถูกกว่านั่นเอง ซึ่งรัสเซียครับเลยเลือกที่จะหาโดรนครับเป็นโดรนพลีชีพราคาประหยัดขึ้นมาครับเพื่อที่จะเอาไว้โจมตีนะครับที่เน้นไปที่เมืองคาคีฟและก็ทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนนั่นเอง ตามรายงานนะครับของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและก็แหล่งข่าวในสื่อยูเครนครับรวมถึง United ยี่สิบสี่ Media ครับ มีการออกมาพูดนะครับว่าโดรนดังกล่าวนั้นยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับจากแหล่งข่าวของทางรัสเซียแต่รายงานบางฉบับของยูเครนครับระบุว่าโดรนดังกล่าวมีชื่อว่าเชอร์นิก้าครับ แม้ว่าชื่อนี้ไม่เป็นชื่อทางการก็ตามครับแต่ว่าการใช้งานครั้งแรกครับถูกบันทึกไว้เกิดขึ้นครับขณะที่รัสเซียนั้นยังคงส่งเสริมการโจมตีทางอากาศด้วยโดรนชาเฮดขนาดใหญ่ด้วยโดรนโจมตีขนาดเล็กที่ผลิตเองในประเทศส่งผลให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนครับเสียหายไปค่อนข้างเยอะในปัจจุบันนี้ ซึ่งแน่ชัดครับว่าโดรนชาเฮดเนี่ยมาจากอิหร่านครับที่อิหร่านนั้นเขาแบบสนับสนุนกันมาให้กับทางประเทศรัสเซีย แต่ทว่าครับรัสเซียก็ต้องมีการผลิตโดรนราคาถูกของตัวเองขึ้นมาเช่นกัน เอาเป็นว่าส่งชาเฮดเข้าไปทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศ แล้วก็ส่งโดรนราคาถูกๆนะครับเข้าไปโจมตีทหารในฝั่งยูเครนนั่นเอง จากแหล่งข่าวนะครับทางการของยูเครนและก็ผู้สังเกตการณ์แบบ Open Source นะครับพบว่าเชอร์นิก้าเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของคลังอาวุธของรัสเซียที่ขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างมากในปัจจุบันนี้ครับ ซึ่งประกอบด้วยโดรนโจมตีทางเดียวครับมันราคาถูกแล้วก็แบบคามิกาเซ่ก็คือใช้แล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ ซึ่งออกแบบครับเพื่อสำหรับปฏิบัติการแนวหน้าและก็แนวหน้าเกือบทั้งหมดจะมีการใช้โดรนชนิดนี้เข้าไปโจมตีเรามาดูถึงเศษซากของการโจมตีที่เมืองคาคีฟนะครับเบื้องต้นเนี่ยมันจะชี้ให้เห็นครับว่าโครงสร้างของโดรนลำเนี้ยมันจะเป็นโครงสร้างนะครับที่เรียบง่ายมากโดยมีการใช้โฟมน้ำหนักเบาครับและก็วัสดุคอมโพสิตที่พบได้ทั่วไปครับในโดรนงานอดิเรกคือว่าโดรนทั่วไปที่มีวางจำหน่ายเชิงพาณิชย์นะครับ คือรัสเซียเขาใช้วัสดุที่มีราคาถูกครับแต่ทว่าเขาพ่วงอาวุธเข้าไปด้วยนั่นเอง แนวทางนี้ครับมันทำให้ต้นทุนของโดรนต่างๆที่จะเข้าไปโจมตีเนี่ยมันต่ำมากๆครับ โดยการคาดการณ์นะครับว่าโดรนเหล่านี้มีราคาเพียงแค่สามร้อยห้าสิบดอลลาร์ต่อหนึ่งชิ้นเท่านั้นตามที่เจ้าหน้าที่ของยูเครนบางคนนะครับที่บอกกับ United ทเวนตี้โฟร์ Media นะครับบอกว่าส่วนประกอบนะมันจะประกอบขึ้นได้อย่างรวดเร็วและก็อุปสรรคในการผลิตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการที่จะเอาวัสดุง่ายๆนะครับที่ผลิตได้ในประเทศแล้วก็แบบใช้ราคาที่ไม่สูงท่ามกลางการกดดันและก็การคว่ำบาตรของนานาชาตินั่นเองทำให้รัสเซียนั้นยังมีศักยภาพในการโจมตีรัสเซียเอ่อโจมตียูเครนไม่ใช่โจมตีบ้านตัวเองแต่โจมตียูเครนต่อไปนั่นเองนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศของยูเครนนะครับได้ออกมาแสดงความกังวลครับว่าลักษณะภายนอกของเชอร์นิก้าเนี่ยอาจจะปกปิดคุณสมบัติครับไม่ว่าจะเป็นระบบ จี พี เอส นะครับที่นำทางนะครับปรับปรุงแล้วก็ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติรวมไปถึงครับการอัปเกรดดังกล่าวนั้นอาจทำให้โดรนเหล่านี้ครับถูกรบกวนหรือสกัดกั้นได้ยากขึ้นนั่นเองโดยเฉพาะเมื่อใช้งานเป็นจำนวนมากครับหรือว่าใช้งานเป็นกลุ่มโดรนหรือว่า swarm โดรนอะไรประมาณนี้นะครับร่วมกับโดรนชาเฮดและก็ขีปนาวุธร่อนครับ ซึ่งโดรนชาเฮดแล้วก็ขีปนาวุธร่อนเนี่ยมันก็คือโดรนขนาดใหญ่ครับมีสัญญาณเรดาร์ที่ต่ำทำให้มีความท้าทายอย่างมากครับที่จะเข้าไปจัดการกับระบบป้องกันภัยทางอากาศและก็ได้รับผลกระทบจากการโจมตีอยู่ทุกวันนี้นั่นเองนะครับคือส่งชาเฮดส่งระเบิดร่อนเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไปทำลายระบบสกัดกั้นแล้วก็ทำให้เชเนกาอะไรพวกนี้นะครับราคาถูกของทางรัสเซียเนี่ยปฏิบัติงานได้อย่างเต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้น โดยโดรนชาเฮดขนาดใหญ่นะครับซึ่งมันก็ผลิตในอิหร่านแหละอย่างที่เรารู้กันนะครับซึ่งโดยทั่วไปครับมักจะถูกยิงเพื่อโจมตีระยะไกล โดรนรุ่นใหม่ของรัสเซียสร้างขึ้นครับจะมีไว้สำหรับการโจมตีระยะทางที่สั้นๆนะครับหรือว่าบริเวณใกล้กับชายแดนระหว่างยูเครนนั่นเองเป้าหมายหลักของโดรนเหล่านี้ครับคือโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับการปกป้องเพียงเล็กน้อยยานพาหนะครับและก็พื้นที่อยู่อาศัยหรืออุตสาหกรรมในเขตเมืองนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเมืองคาคีฟนะครับที่ถูกโดรนรุ่นนี้ของทางประเทศรัสเซียเข้าไปโจมตีอย่างหนักในช่วงนี้นั่นเอง และนอกจากนี้ครับโดรนและก็ขีปนาวุธของรัสเซียเนี่ยที่โจมตีไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับนับตั้งแต่มีการรุกรานอย่างเต็มรูปแบบนะครับ รายงานนะครับว่าโดรนได้มีการโจมตีนะครับแสดงให้เห็นนะครับว่ารัสเซียนั้นเริ่มที่จะปรับกลยุทธ์สงครามครับด้วยโดรนเพื่อรักษาแรงกดดันพื้นที่ด้านหลังของยูเครนอย่างต่อเนื่องครับ แม้ว่าการโจมตีขีปนาวุธขนาดใหญ่นะครับจะเกิดขึ้นน้อยลงก็ตามซึ่งก่อนหน้านี้แน่ชัดว่ารัสเซียแบบเสิร์ฟขีปนาวุธเสิร์ฟระเบิดส่งอาวุธส่งเครื่องบินเข้าไปบ่อยแต่ว่าช่วงหลังมานี้จะกลายเป็นโดรนราคาถูกซะมากกว่านะครับส่วนไอขีปนาวุธใช้มีบ้างแต่ว่าน้อยลงนะครับเพื่อที่จะ ใช้กับเป้าหมายสำคัญสำคัญราคาสูงๆจริงๆนั่นเองที่เขาจะใช้ส่วนเป้าหมายเล็กๆราคาถูกๆนะครับรัสเซียจะใช้โดรนหมดแล้วในปัจจุบันนี้ และเจ้าหน้าที่ของยูเครนนะครับได้ออกมาเน้นย้ำครับถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการขยายเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศแบบหลายชั้นของประเทศครับซึ่งรวมไปถึงระบบ อี ดับเบิลยู หรือว่าระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อที่จะเอาไว้สกัดกั้นโดรนนั่นเอง และก็หน่วยป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นนะครับรวมไปถึงหน่วยป้องกันภัยทางอากาศแบบเคลื่อนที่ต้องมีเพิ่มมากขึ้นในทางประเทศยูเครนเพื่อที่จะเอาไว้บรรเทาภัยคุกคามครับจากการบุกรุกด้วยโดรนราคาถูกที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากครับคือเอาเป็นว่าวันหนึ่งเนี่ยจาก Open Source นะครับที่เขาได้ดูมาได้สรุปมานะครับวันหนึ่งโดรนของรัสเซียนะครับโจมตียูเครนมากกว่าห้าสิบครั้งครับในหลายพื้นที่นะครับต้องบอกว่าในหลายพื้นที่เพราะว่ามันก็จะเป็นพื้นที่เดียวกันโจมตีทุกชั่วโมงก็คงจะหนักเกินไปนะแต่วันหนึ่งนะครับมากกว่าห้าสิบครั้งในหลายพื้นที่ของทางประเทศยูเครนที่รัสเซียนั้นได้มีการส่งโดรนเข้าไปโจมตี และก็การนำมานะครับของเชียนิก้าเนี่ยมาใช้ในครั้งนี้ครับมันเน้นย้ำถึงลักษณะการพัฒนาของกลยุทธ์ รวมไปถึงการพัฒนาโดรนของทางประเทศรัสเซียครับที่รัสเซียนั้นเอาการผสมผสานแพลตฟอร์มราคาถูกนะครับและผลิตเป็นจำนวนมากเข้ากับการโจมตีอย่างต่อเนื่องครับและก็คาดเดาไม่ได้เพื่อที่จะทำลายการป้องกันของทางประเทศยูเครน ในขณะที่สงครามโดรนครับมันยังมีความซับซ้อนและก็เข้าใจได้ยากมากขึ้นในปัจจุบันนี้รวมไปถึงความเสี่ยงครับที่โดรนเชิงพาณิชย์เรียบง่ายและความเรียบง่ายเหล่านี้ครับมันไปสร้างความปั่นป่วนสร้างความเสียหายได้อย่างมากมันยังคงมีอยู่ครับเมื่อนำไปใช้งานในขอบเขตนะครับที่มีการต่อสู้ดุเดือดในเมืองต่างๆของยูเครนและก็พื้นที่ชายแดนมันทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากครับที่รัสเซียนั้นมอบให้กับทางประเทศยูเครน กับมูลค่าที่มันถูกลงมากๆ ก่อนหน้านี้ครับรัสเซียนั้นใช้เครื่องบินรบ ใช้ขีปนาวุธ ใช้ระเบิดร่อนนะครับที่มีราคาสูง แต่ทว่าครับในปัจจุบันนี้รัสเซียเลือกใช้ของพวกนี้เพียงแค่เป้าหมายที่มีมูลค่าสูงนะครับ ส่วนเป้าหมายเล็กๆ ใช้โดรนราคาเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ในการโจมตี เพื่อนๆคิดว่าการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ครั้งนี้ของรัสเซียนั้นมีมาจากอะไร หนึ่งอาจจะเป็นแบบรัสเซียถังแตกแล้วตอนนี้คือแบบไม่มีตังค์แล้วหาอะไรแบบถูกๆมาใช้ก่อนอะไรประมาณนี้ หรือว่ารัสเซียนั้นเปลี่ยนมุมมองที่จะไม่จำเป็นต้องใช้ของใหญ่ก็ได้ยูเครนเอาโดรนสามร้อยห้าสิบดอลไปใช้ก็พอแล้วอะไรประมาณนี้ส่วนถ้าแบบมันมีแพทริออตมาก็ยิงขีปนาวุธไปใส่อะไรพวกนี้นะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงรัสเซียถังแตกหรือว่าการเปลี่ยนกลยุทธ์เพื่อที่จะเอาชนะลดต้นทุนหรือแม้แต่ว่ารัสเซียนั้นจะยึดยูเครนหรือว่าการที่รัสเซียนั้นมีโดรนพวกนี้ขึ้นมาจะเปลี่ยนแปลงสมดุลในสงครามครั้งนี้ยังไงเพื่อนๆก็ลองแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆนะครับผ่านใต้คอมเมนต์เลยแอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยละกันและที่สำคัญอย่าลืมครับกดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยละครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย